ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ซึ่งวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการฟาร์ม Material Item หรือว่าสมุนไพรต่างๆในเกมนี้กันนะครับ รวมถึงพวกไอเทมหายากต่างๆด้วยนะว่ามันหายังไงนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ time stamp แยกมาให้นะครับ ระหว่าง ชุดที่ใช้ในการฟาร์มของสำหรับมือใหม่นะครับ กับ ผู้เล่นที่เล่นจบเกมแล้วนะเพื่อเป็นการกัน spoil นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่อยากโดน spoil คอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆนะ โดยชุดที่เราจะใช้ฟาร์มเนี่ยสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นพวกชุด chainmail แล้วก็ชุด leather นะครับ ซึ่งชุด chainmail เนี่ยจะให้ skill Geologist มานะครับทำให้เราสามารถขุดแร่หรือขุดกระดูกได้จำนวนที่เยอะขึ้น ส่วนชุดหนังจะมี skill Botanist นะครับที่ทำให้เราเก็บพวกทรัพยากรที่เป็น อ่าพวกสมุนไพรเห็ดหรืออ่า material ต่างๆ ที่เกี่ยวกับพวกอ่าพืชผักอย่างนั้นได้เยอะขึ้นนะครับ โดยเราจะใส่ชุดทั้งสองชุดนี้ mix กันนะครับให้มี skill ทั้งสองอย่างนะ ถ้าเกิด skill ไหนขาดเนี่ยให้เราไป craft charm มาใส่ได้นะครับ ส่วนผู้เล่นที่เล่นจบเกมแล้วเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการหา skill ชุดมากนะครับ พอเราได้ชุดมาเนี่ยเราจะเดินฟาร์มเดินเก็บของอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับสำหรับมอนฮัน Wilds ภาคนี้ก็จะมี material พิเศษมานะครับที่มันจะเป็นรูปถุงแล้วก็มีรูป question mark อยู่บนไอคอนนะครับสำหรับไอเทมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมพิเศษที่ใช้ในการเทรดกับ เอ็น พี ซี ต่างๆ ในเกมนะครับ โดย เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยเราจะปลดเทรดได้ก็ต้องทำ optional quest ของมันก่อนนะ ถ้าใครเจอ quest อะไรก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นการปลดไปเรื่อยตามเกมนะ แล้วก็ map แต่ละ map เนี่ยจะมี treasure item ที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ map นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเล่นเกมไปสักพักก็เนี่ยตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยหรือว่าใน map มันจะมีไอคอนแจ้งเตือนอยู่นะครับว่า map นั้นๆมีอ่า treasure พิเศษที่เป็นของ rare นะครับ ถ้าเจอก็อย่าลืมแวะไปเก็บด้วยนะ แล้วก็บางทีชนเผ่าใน map Scarlet Forest เนี่ยจะมีโอกาสสุ่มที่จะจัด festival นะครับ เราก็สามารถไปเข้าร่วมได้นะครับ ก็เวลาเราคุยกับ เอ็น พี ซี ก็จะได้รับของต่างๆนะ หรือเราสามารถเอาของไปแลกเป็นสมบัติได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบการเทรดของกับ เอ็น พี ซี นะครับ โดยถ้าเกิดเรายังเล่นไม่จบเกมเนี่ย เราจะเป็นต้องเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อที่จะทำการเทรดนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นจบเกมมาเนี่ย นาตาจะมาเป็นเด็ก ส่งของให้เรานะครับ หรือผมเรียกว่าเด็กวิ่งยานะ โดยน้องเนี่ยก็จะรวบรวมเมนูการเทรดจาก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ รวมถึงการฟาร์ม auto จาก เอ็น พี ซี ต่างๆด้วยนะ ถ้าเกิดใครมี option ให้เลือกมาเยอะเนี่ย ก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้ทำ side quest นะครับ ให้ไปทำ side quest ก่อนเพื่อปลดล็อก option เหล่านี้มานะครับ เพราะว่าน้องแค่จะรวบรวมเมนูนี้ให้เฉยๆนะ เราจำเป็นต้องไปปลดมาก่อน กลับมาที่เรื่องเทรดของนะครับ ของต่างๆให้เราไปฟาร์มมาตาม map เนี่ย เราก็สามารถเอามาเทรดได้ที่น้องนาธานะครับ หรือ เอ็น พี ซี เทรดของต่างๆนะ โดยพวกของเหล่านี้ก็จะสุ่มขึ้นมาให้เราเลือกเทรดเรื่อยๆนะ ถ้าของไม่ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถไปนอนที่เต็นท์แล้วก็เลือกเวลา reset ได้นะครับ
はい。交換できそうなものは。
แล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ของเทรดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คือ g r a d i g o g นะครับ ซึ่งของที่ใช้ในการเทรดสำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเป็นพวก Ancient Wyvern Coin นะครับที่จะหายากนิดหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการหาเนี่ยก็จะหาตาม map ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแคมป์หรือพื้นที่ลับต่างๆที่อยู่ใน map นะ รวมถึง เอ็น พี ซี บางตัวเนี่ยสามารถสุ่มขึ้นมาให้เทรดได้เหมือนกันนะครับ ของที่มีให้เทรดเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายไอเทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของ craft ต่างๆ พวกวัตถุดิบไปทำอาหาร รวมถึงไอเทม rare ที่เอาไว้ craft ชุดพิเศษด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแนะนำการฟาร์มไอเทมต่างๆ แล้วก็การเทรดของกับ เอ็น พี ซี นะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่